เป็นหยังผมคืออยากให้ใช้น้ำหมักชีวภาพกับมันสำปะหลังนะครับ มันดีแนวใดนะครับ ในคลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงน้ำหมักชีวภาพและก็สารอินทรีย์นะครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยหมักต่างๆนะครับพูดคุยนำกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะผมขอกำลังใจในการกด Subscribe นะครับให้ครบ 6,000 เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับบรรยากาศช่วงยามมื้อเช้านะครับอยู่ในสวนยางพารานะครับ ยุงหลายพี่น้อง เป็นหยังผมคืออยากให้ใช้น้ำหมักชีวภาพกับมันสำปะหลัง ใส่ละต้นมันเราสิว่าเอามาถ่ายอิหยังเนาะคืออยู่ในสวนยาง กะเว้านี่เรื่องมันสำปะหลังนี่ล่ะนะครับ น้ำหมักชีวภาพนี่ ตัวนี้นี่จะเป็นหัวเชื้อผมเฮ็ดหัวเชื้อไว้ต่างหากนะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อ EM นะครับ เพื่อเวลาหมดนี่เขาจะได้ไปซื้อมาเฮ็ดใหม่นะครับผมก็เลยเฮ็ดไว้ต่างหาก ตัวหัวเชื้อ EM เดี๋ยวผมจะเปิดให้มึง ตอนนี้มันอยู่ได้เป็นปีนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดว่าเขาเก็บรักษาดีโดยที่บ่ได้ผสมตัวอย่างอื่นบ่ได้เฮ็ดน้ำหมักตัวอย่างอื่นตัวนี้เขาจะอยู่ได้นานกว่าหมู่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปเฮ็ดน้ำหมักสูตรต่างๆนี่ เขาจำเป็นต้องเติมกากน้ำตาล3เดือนเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ของเฮานี่อยู่ได้ นานขึ้นต่ออายุให้เขาได้นานขึ้นนะครับคือเปิดยากแท้ มันดีหม่องใดเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพกับมันสำปะหลัง พี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่ คักเป็นคักอันนี้เป็นหัวเชื้อ EM ธรรมดานะครับ ตัวนี้นี่ในถังตัวนี้นี่จะเป็นหัวเชื้อ น้ำหมักสูตรระเบิดหัวนะครับพี่น้องก็บอกว่าน้ำหมักสูตรระเบิดหัวมันบ่มีบ่มีก็บ่มีนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำหมัก สูตรอาหารหลักหลักแนวใดนะครับหลักก็คือผมใส่ กล้วยน้ำว้าสุกนะครับฟักทองแก่จัดมะละกอสุก3อย่างหมักเข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วมันก็จะมีน้ำหมัก เดี๋ยวตัวนี้นี่มันซอยในมันสำปะหลังโดยตรงเลยนะครับผมใส่กับยางพาราค่อนข้างที่จะโอเค เลยล่ะนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับยางพารา แล้วก็เอาไปใส่มันนะครับมันนี่ยังไม่รู้นะครับผมได้ใส่ฝั่งหนึ่ง เมืองปิดตะหึงแล้วยามใดมันสิอยู่ เอาผ้าปิดไว้เดี๋ยวแสงแดดมันสิถือ ก็บ่มีแดดออกช่วงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว ไม่บ่แม่นหัวเชื้อ ตัวนี้จะเป็นน้ำหมักสูตรที่1นะครับสูตรที่1ใส่กับยางพารากับมัน ได้ผลนะครับดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือ หลงเหลือ จะเป็นจุลินทรีย์นอกล้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองต้นมันสำปะหลังเว้า จักเว้าอีหยังเห็นแต่ น้ำหมักจุลินทรีย์เว้าไปปัน เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวเรามาเมืองต้นมันสำปะหลังครับ น้ำหมักเนี่ยสูตรที่1เนี่ยใส่ในช่วง 1-2 เดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังบ่ใหญ่ก็3เดือน4เดือนก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าก็บ่อยากให้ใส่ หลายปานนั้นนะครับ น้ำหมักสูตรที่2สูตรที่3ใส่กับ มัน2-4เดือนถึง6เดือนก็แล้วแต่พี่น้องเพราะว่า สูตรที่2จะมีธาตุโพแทสเซียมหลายแต่ผมได้ค้นพบตัวน้ำหมักชีวภาพ สูตรระเบิดหัว บ่แม่นว่าค้นพบเด้ไปอ่านพ้อนะครับแล้วก็ไปเบิ่งผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเคยทดลองนะครับ ซึ่งใส่กับมันสำปะหลังนะครับในช่วงแรกเริ่มก็คือการรองพื้นโดยการใส่มูลสัตว์ผสมกับน้ำหมักสูตรระเบิดหัว แล้วก็หว่านรองพื้นก่อนจะปลูกหลังจากนั้นพอปลูกเสร็จแล้วก็มีการฉีดพ่นลงดินหรือรดลงเง่ามันสำปะหลังนะครับ ซอยให้หัวมันสำปะหลังใหญ่รากหลายนะครับต้นแข็งแรงต้นสูงนะครับ แล้วก็ผลที่ได้ออกมาคือหัวใหญ่น้ำหนักดีนั่นเองนะครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดแต่ว่าสูตรนี้นี่ยังบ่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแนวใดนะครับเฮาก็มาลุ้นกันในช่วงที่ถอนนะครับเบิ่ง พี่น้องว่าเบิ่ง โอ้ยใบมันสำปะหลัง คักเป็นคัก มาเบิ่งด้านบนเบิ่งดำเป็นดำเลย ใส่ปุ๋ยไปรอบเดียวนะครับในช่วงอายุ6เดือน ช่วงที่ใส่ปุ๋ยนี่ก็มีฝนมาแล้วเนาะมีฝนมาแล้วก็เลยมาใส่พอใส่เสร็จนะครับก็ได้ฉีดพ่นปุ๋ย ตัวที่สูตรระเบิดหัวไปรอบเดียวเพราะว่ามันฉีดยากๆผมก็เลยอยากฉีดจำเป็นก็ต้องฉีดนะครับ แต่ว่าฟังพุ่นผมได้ฉีดลงดินฟังนี่ก็ฉีดลงดินแต่บ่ได้หมดสวนฉีดเฉพาะด้านบนนะครับฉีดเฉพาะด้านบนจะมึงความแตกต่างระหว่างที่ฉีดลงดินนะครับกับบ่ฉีดลงดินมันจะเป็นอะไรนะครับ ก็รอลุ้นในช่วงถอนนะครับก็ที่คิดว่า ใกล้แล้วล่ะนะครับใกล้แล้วที่จะได้ถอน พี่น้องเห็นบ่ คักเป็นคักอีหลี ใบมันกว้างดีครับพี่น้องอันนี้เป็นห้อยใส่ปุ๋ยนะเป็นห้อยใส่ปุ๋ยเด้อ ใบต้นมันล่มมันใกล้สวนยางช่วงล่มมันเจอล่ม เมืองใบมันสำปะหลังอวบเป็นอวบใหญ่เป็นใหญ่มาเมืองด้านบน มันเป็นมันเป็นมันเหลื่อมเป็นเหลื่อมนะครับ อันนี้ก็คือตั้งแต่รอบนั้นเลยในช่วง6เดือนน่ะคือผมปาถิ่มไปเลยนะครับ แล้วมันก็ ซอยให้ต้นเป็นแนวนี้ล่ะนะครับ เดี๋ยวสิพายางลงไปทางล่างนะครับ อยู่ซื่อๆบ่ได้เด้เดี๋ยวยุงสิกัด แมนหมดเลย แปลงนี้นี่3ไร่2งานนะครับเพราะว่ามันมีกว่าๆอยู่หั่นล่ะนะครับ มีกว่าอยู่ มันสิแคบมันสิสวยไปทางล่างมันสิหน่อยทางล่างทางเทิงมันจะกว้าง นะครับ อันนี้ก็คือผลจากการที่ผมเฮ็ดนะครับบางคนอาจจะว่าคือหลายสูตรแท้มันก็บ่หลายสูตรครับผมนับได้อยู่นะครับฉีดในช่วงแรกผมใส่สูตรที่1นะครับก็คือใส่ปุ๋ยเกล็ด ผสมกับ มันก็มีอยู่สี่ห้าอย่างนี่แหละนะครับ เอามาเป็นส่วนผสมในการหมักนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นสูตรที่ 1 คือเก่านะครับ สูตรที่ 1 แล้วก็มาเป็นฉีดแค่ช่วงที่มีใบด่างเนาะ ผมใส่น้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดผสมกับปุ๋ยเกล็ดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยพร้อมนั่นล่ะ มีส่ำนั้นล่ะนะครับ พี่น้องผู้อื่นนะครับ พี่น้องท่านอื่นนี่ เพิ่นก็มีหลายคนคือกันคอมเมนต์มา บ่แม่นคอมเมนต์แหม อินบ็อกซ์มา ลางคนก็โทรมาหาผมว่า บ่รู้จักสิใช้สูตรใด แนะนำสูตรให้มันมีประสิทธิภาพสูตรเดียวพอได้บ่ เอาบ่ต้องหลายอย่าง เอาให้แบบจบๆ ไปเลย ก็เว้าง่ายๆ ก็คือเพิ่นบ่อยากฉีดหลายตัวนั่นเองนะครับ ผมเจอสูตรแล้วนะครับ ก็ยังบ่ทันได้บอกพี่ๆ น้องๆ นะครับ บอกพี่น้องในที่เบิ่งในคลิปเนาะ ยังบ่ทันได้บอกสูตรนี้นะครับ แต่ว่าสูตรนี้นี่ได้ผลนะครับ ผมคิดว่าจะเฮ็ดแบบ เขาเรียกว่าอิหยังล่ะ เรียกแบบว่าสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้พี่น้องได้นั่นนำกันนะครับ แต่ว่าก็อยากกักไว้จักหน่อยอยู่นะครับ ผู้ใดที่สมัครเข้ามาก็จะเห็นคลิปที่ผมลง แล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรนี้นะครับ ก็บ่แม่นว่าจำหน่ายเด้นะครับ บ่ได้จำหน่าย ยุงหลายพี่น้องนะครับ ผมอยู่ซื่อๆ บ่ได้ บ่ให้เว้า หลายอีหลี ปีก่อนน่ะบ่ค่อยมียุงเด้ เพราะว่าผมใส่สูตรที่ 1 แต่ก่อนใส่กับยาง บัดนี้เอามาใส่กับมันนะครับ ใส่กับยางมันค่อนข้างได้ผล พอที่นี่ผมมาเจอสูตรสำเร็จนี่ล่ะ มันบ่แม่นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ มันเป็นธาตุอาหารเลย แล้วก็มันจะมีตัวที่เฮ็ดให้ปุ๋ย เฮ็ดให้พืชนี่ดูดธาตุอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็ไปได้ไว ไปได้ไวหมายถึงเข้าสู่ต้นพืชได้ไวนะครับ เอามาใส่ก็โอเคเลยนะครับ ก็เลยยุงหลาย <laughs> แต่ก่อนผมใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์ EM อยู่นำนะครับ เฮาใส่ไปเรื่อยๆ ยุงมันก็น้อยลงนะครับ บัดพอเฮาบ่ได้ใส่สูตรที่ 1 นั่นน่ะ กลับเป็นว่าปีนี้ฝนตกหลายนำ ยุงหลายขึ้นพี่น้อง ยุงมันหลายขึ้น <laughs> อยากจะเอาสูตรที่ 1 มาใส่คือเก่านะครับ เพราะว่าอยากจะลดปริมาณของยุง มันหลายแฮงนะพี่น้องนะ แถมมีงัวนำ งัวก็อยู่สวนนำ แต่ว่าก็มีไฟอยู่ยามมื้อคืน มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ ซอยในเรื่องของการลดปริมาณยุง เฮ็ดให้งัวนอนหลับสำบายเนาะ พี่ เบิ่งทางเทิงนะครับ ผมอยู่ซื่อๆ บ่ได้พี่น้อง ยุงมันสิกัดผม ผมต้องย่าง พี่น้องหลายคนนะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละอาจจะใส่บ่คือกันนะครับ บางคนก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่บางคนก็สูตรน้ำหมักนั่นนี่แน่นะครับ แต่ละคนก็ เฮ็ดบ่คือกันถามว่าใส่กับมันได้บ่ได้ครับ แต่ว่าเฮาก็จะ ฉีดพ่นทางใบนะครับเฮาต้องการจุลินทรีย์บ่หรือว่าต้องการธาตุอาหารเฮาก็ต้องเบิ่งนำว่าจุลินทรีย์นั้นๆนี่ให้ธาตุอาหารอีหยังแน่แต่ว่ามันสำปะหลังบอกเลยว่าเขาต้องการธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองต้องในปริมาณที่หลายนะครับธาตุอาหารเสริมก็ต้องการคือกัน นะครับ แต่ต้องการในปริมาณที่น้อยนะครับ อ่ะมีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ คอมเมนต์มานะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้มันฮอด6,000เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย